เต็มตีนเตี่ยครับเมื่อวานกับ 2 ตัวเน้นที่ไปและทีเด็ด 1 สายสูง NAC เบรดาจัดหนักจัดเต็มให้กับ FC ของกัปตันแปะไปนะครับเบรนท์ฟอร์ดเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ เอาชนะทางด้านน้องใหม่อิปสวิชไปได้ 4-3 ราโยบาเยกาโน่ครับโดนใบแดงตั้งแต่ครึ่งแรกนึกว่าจะหลับแล้ว แต่ก็ยังกลับมาได้ครับ เอาชนะคู่แข่งไปได้อีก 1-0 เรียกได้ว่ากินกันไปเต็มๆนะครับไม่พลาดกับ 2 ตัวเน้นๆ 1 สายสูงอย่างทางด้าน NAC ไปได้ก็สบายใจหวานเจี๊ยบกันไป และนี่คือทีเด็ดที่กัปตันคัดมาให้แบบฟรีๆ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดช่องกดติดตามนะครับช่องกัปตันแป๊ะกดติดตามไปเลย วันนี้ไฮไลท์เด็ดอยู่ที่ฟุตบอลไทยครับ ฟุตบอลไทยวันนี้นะครับไลฟ์สด 18 นาฬิกาเดี๋ยวจะมาเจาะลึกให้รวมไปถึงอีก 3 ทีมที่น่าเชียร์ 1 สายสูง 1 สายต่ำวันนี้จัดหนักจัดเต็มให้สำหรับคอบอลกัปตันแปะเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรีบกดติดตามมาเลยวันนี้ 6 โมงเย็น จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนครับโชคดีมีชัยนะเพื่อนๆวัยรุ่นหวานเจี๊ยบเจอกันครับ6 โมงเย็นวันนี้